ทุกคนเคยเป็นไหมครับ กราฟเนี่ยมันพุ่งไปในทางที่วิเคราะห์ไว้ แต่ว่าไม่ได้เข้าออเดอร์เพราะว่ากลัวเข้าผิดที่ สุดท้ายพอมันวิ่งไปก็รู้สึก FOMO อยากจะเข้าต่อ พอเข้าไปก็ดันโดน stop loss หรือแย่ไปกว่านั้น จุดเข้าที่คุณเข้าเนี่ย เข้าทีไรก็โดน stop loss ออกก่อนทุกที แล้วกราฟก็ดันวิ่งไปในทางที่คิดไว้ คลิปนี้ผมจะมาแก้ปัญหานี้ให้ทุกคนกันครับ และมันจะทำให้การเข้าออเดอร์ของทุกคนเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับ Optimal Trade Entry หรือ โอ ที อี นะครับ แปลตรงตัวก็คือจุดเข้าเทรดที่เหมาะสมที่สุด มันเป็นแนวคิดที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้จุดเข้าที่ดี ได้จุดเข้าที่เหมาะสม ซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เหล่า Smart Money เขาสนใจที่จะเข้าเทรดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าเทรดไปแล้วเนี่ย เราจะเข้าเทรดในจุดเดียวกับที่รายใหญ่หรือ Smart Money เข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับ ดีกว่าจุดที่ Retail Trader หรือว่ารายย่อยเข้านั่นเอง ถ้าทุกคนเคยเข้าเทรดแล้วกราฟมันไม่ค่อยวิ่ง หรือกราฟมันวิ่งโดน Stop Loss ก่อนนะครับ แสดงว่าจุดเข้าของทุกคนเนี่ยมันยังไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกจุดเข้าที่ดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Pepperstone โบรกเกอร์เจ้าใหญ่จากออสเตรเลีย เปิดมาแล้วกว่า สิบ ปี มีใบอนุญาตระดับสูง ไม่ว่าจะเป็น เอ ซิก เอฟ ซี เอ ไซเซก และอื่นๆอีก รวม แปด หน่วยงาน ไร้ค่าธรรมเนียมการฝาก สามารถฝากได้หลากหลายช่องทาง จะเป็นสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารในประเทศไทย หรือ Internet Banking ก็สามารถทำได้ spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ pip เมื่อใช้บัญชี Razor สามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ TradingView cTrader หรือจะเทรดผ่านแอป Pepperstone เองก็ทำได้ Don't be fine with it Switch to Pepperstone เข้าที่ดีนะครับ มันคือโซนที่ราคาเนี่ยมักจะ pull back กลับมา แล้วก็พุ่งกลับไปในเทรนด์เดิมนะครับ อ่า ซึ่งบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าราคาที่มันไม่กลับมาแล้วมันไปในเทรนด์เดิมนะครับ มันก็มีเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ โอ ที อี level หรือว่ามันจะไม่ใช่จุดเข้าที่เป็น อ่า จุดที่ดีของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็สำหรับการใช้ โอ ที อี level หรือว่าการใช้ Optimal Trade Entry เนี่ยก็คือการรอในจุดที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดท่านี้ที่ผมจะสอนในคลิปเนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการที่ได้จุดดีๆเลย แล้วก็รอราคาได้ดีนะครับ ใครใจร้อนก็ดูคลิปอื่นเลยนะครับ <laughs> หลักๆเลยครับ เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Fibonacci Level ครับ Fibonacci Retracement ครับ ก็คือให้ทุกคนตั้งค่าแบบนี้ครับ ให้ทุกคนตั้งค่าแบบนี้นะครับ กดเครื่องมือที่ชื่อว่า Fibonacci Retracement ขึ้นมา หลังจากนั้นให้ตั้งค่าแบบนี้ได้เลย ก็คือใช้ level ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ หรือใครจะตั้งเป็น หกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนไอ้ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนี่ย มันเอามาเอาไว้โชว์สวิงของเรานะครับ โชว์ swing leg ของเรา หรือว่าขา structure ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราตั้งค่าออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งอันนี้เป็นสีแดงนะ เมื่อเราตั้งค่าออกมานะครับ หน้าตาของ Fibonacci Retracement ของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะมี level ศูนย์จุดหกสอง แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ซึ่งโซนโซนนี้นะครับ เราจะเรียกว่า โอ ที อี ครับ หรือว่า Optimal Trade Entry นั่นเอง โอเคนะครับ ส่วนวิธีการเอาไปใช้ครับ เรามาดูต่อกันเลย มาดู step การนำไปใช้นะครับ วิธีการใช้ก็คือ step แรกนะครับ ให้ทุกคนหาจุด Swing High แล้วก็ Swing Low ของโครงสร้างนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก Swing High นะครับ มันคือแท่งเทียน สาม แท่งที่แท่งตรงกลางเนี่ยมันสูงสุดนะครับ ไส้เทียนสูงสุด ส่วน Swing Low ก็เหมือนกันนะครับ มันคือการดูแท่งเทียน สาม แท่ง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันต่ำที่สุดนะครับ ต่อมา step ที่สองนะครับ เมื่อเราได้โครงสร้าง Swing High และ Swing Low ของเราแล้วนะครับ ให้เราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Fibo Retracement นะครับ กางมันออกมาวัดจาก Swing High ไป Swing Low หรือวัดจาก Swing Low ไป Swing High step ที่สามนะครับ มองหาโซนที่เป็น โอ ที อี Level นะครับ หรือโซนที่มันเป็น Level หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ เจ็ดสิบเก้า นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น Optimal Trade Entry ของเรานั่นเอง เราสามารถเข้าเทรดที่โซนโซนนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะรอหาสัญญาณ confirm เพิ่มเติมใน Time Frame ที่เล็กลงไปก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ Time Frame Time Frame เดิมนั่นแหละ แล้วก็ประยุกต์เอา Liquidity Order Block หรือ Market Structure Shift เข้ามาเพิ่มนะครับ step สุดท้ายนะครับ การตั้ง Stop Loss วิธีการตั้ง Stop Loss ก็คือตั้งไว้ที่จุดที่ safe ที่สุดนะครับ ก็คือใต้ Swing High หรือ Swing Low นั่นเอง ถ้าใคร aggressive มาก ๆ ก็ตั้งใต้ Order Block ต่างๆ ได้เลยนะครับ ส่วน ที พี ของเราเราจะตั้งไว้ที่ Structure นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นโครงสร้างที่เป็น bullish นะครับ แล้วมี โอ ที อี level เป็นแบบนี้ เราเข้าเทรดที่ โอ ที อี level ถูกไหมครับ เราก็ตั้ง ที พี ที่ Swing High เดิมนะครับ ก็ตามโครงสร้างเลยนะครับ กลับกันครับ ในกรณีที่เป็น bearish เราก็เอ่อเราก็เข้าเทรดที่ โอ ที อี level นะครับ ตรงเนี้ยทุกคนเลือกเอาได้เลยนะว่าจะเข้าเทรดช่วงไหนนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดหกสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เนี่ย คือถ้าเกิดว่ายิ่งเลือกสูงมากนะครับ เช่นเลือก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เนี่ย โอกาสที่ตกรถก็จะเยอะนะครับ แลกมาด้วย อาร์ อาร์ ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าเทรดที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แล้วก็ ที พี ที่ low ตาม structure ตามโครงสร้างเดิมเนี่ย จะได้ อาร์ อาร์ สูงถึง สามจุดเก้า เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าที่ ศูนย์จุดหกสอง ก็จะได้มาที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่า ตรงเนี้ยก็ต้องแลกเอานะครับว่าอยากได้ อาร์ อาร์ สูง อยากได้ อาร์ อาร์ ต่ำนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ อาร์ อาร์ สูงก็เข้าไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ แต่โอกาสตกรถก็จะมากกว่านั่นเองนะครับ หากใครอยากศึกษาเพิ่มเติมตอนนี้ Trader Build มี E-book ไอ ซี ที ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ โปรโมชั่นสำหรับ ห้าสิบ คนแรกนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในนี้ก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่ ศูนย์ถึงร้อย เลย ใครที่เพิ่งเริ่มก็สามารถศึกษาได้นะครับ แล้วก็มีโมเดลการเทรด Trade Setup ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างนี้กันครับ ที่คู่ Euro ยู เอส ดี ราคามีการทำโครงสร้างเป็นขาขึ้น มีการทำแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างล่าสุดของเราเนี่ย เราสามารถใช้ Fibonacci Retracement กลาง Swing Low ไปถึง Swing High ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ราคาเนี่ย ถ้าเราดูนะครับ เราสามารถเลือกใช้ตรงนี้เป็น Swing High ก็ได้ แต่ว่ามีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ เราสามารถเลือกใช้ Swing High กลางขึ้นไปอีกได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังมี Fair Value Gap นะครับ แล้วก็มี Order Block จะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะกลับมานะครับ เพราะว่ามันเป็นจุด โอ ที อี ของเรานะครับ อ่ะ ราคาเริ่ม pull back กลับลงมานะครับ แล้วก็แตะเข้าที่ โอ ที อี level ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้ลงมาถึงบล็อกอันนี้ของเราเลยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ถ้าทุกคนสามารถเลือกเข้าเทรดได้นะครับ จะเข้าไปตั้งแต่ level ศูนย์จุดศูนย์จุดหกสอง เลยก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไปที่ order block ของเราตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ target ที่ swing high ง่ายไหมครับ วิธีการเข้าเทรดแบบนี้ง่ายมากเลยนะ มีแค่ Fibonacci level แล้วก็โครงสร้างราคาเท่านั้นเอง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ราคาเริ่มมีการเบรกขึ้นมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ โดยมีการทำลาย high ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Fibonacci retracement กลางตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยมาจนถึง high ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น โอ ที อี level ของเรานะครับ ศูนย์จุดหกสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูราคากันนะครับ ราคาลงมาถึง ศูนย์จุดหกสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า โอ ที อี level ของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้เนี่ย ราคามีการทำ Change in State of Delivery ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ Change in State of Delivery เนี่ย สามารถย้อนไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมมีสอนเอาไว้นะครับ ละเอียดเลยนะครับ Change in State of Delivery นะครับ ก็คือชุดของแท่งเทียนฝั่งตรงข้ามชุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ราคาเนี่ยจะปิดทะลุกลับมานะครับ เมื่อราคามันปิดทะลุกลับมานะครับ ชุดแท่งเทียนตรงเนี้ยจะทำหน้าที่ support ราคาให้ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าได้ตั้งแต่ โอ ที อี level ของเราเลยนะครับปึ๊บไปจนถึง เอ่อ ที พี ไปจนถึง High ใช่ไหมครับ หรือเราจะรอ confirm ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ราคาก็กลับลงมาแตะเข้าที่ออเดอร์ของเราที่ ซี ไอ เอส ดี level ของเราครับ และตรงนี้ครับทุกคน โครงสร้างอันใหม่ใน หนึ่ง ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะมี โอ ที อี level นะครับ ก็คือที่ ศูนย์จุดหกสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ หรือถ้าใครจะใช้ level จากโครงสร้างล่าสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเข้าที่ โอ ที อี level ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้เหมือนราคาจะไม่กลับมานะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปถึง ที พี ของเราเรียบร้อยที่ High อันเดิม เห็นไหมครับ อ่ะ ผมทวนให้อีกรอบนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แบบง่ายๆใช้แค่ โอ ที อี level นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกสอง Stop Loss ไว้ที่ Swing Low ที พี ไว้ที่ Swing High ของโครงสร้างราคา หรือเราจะรอ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยผมเราสามารถรอ confirm ด้วยการเกิด ซี ไอ เอส ดี อีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ เมื่อเกิดปุ๊บ จริงๆ ตรงนี้นะครับ เมื่อราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นมา เราสามารถเข้าเทรดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ stop loss ที่ low นะครับ เพื่อราคาเนี่ยมันวิ่งแรงมากๆ มันไม่กลับมานะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบรออยากได้ราคาดีๆนะครับ ก็รอที่ level ซี ไอ เอส ดี ก็ได้ เห็นไหมครับ ราคาก็กลับมา แล้วก็เมื่อมันกลับมาเนี่ยมันถูกตีกลับอย่างรุนแรงเลย เพราะว่า level นี้เนี่ย หรือว่าที่ ซี ไอ เอส ดี level เนี่ยมันเป็นจุดที่รายใหญ่หรือ Smart Money เขาเข้าเทรดกันนะครับ มันก็เลยมี volume ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ พอราคามันลงมามันก็เลยถูกตีกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ อืม หลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปถึงโครงสร้างของเรานะครับที่ High ของเรานั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราได้โครงสร้างใหม่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกาง Fibonacci ของเราได้เหมือนเดิมเลยครับ กางจาก Swing Low ไป Swing High เพราะว่าราคาเป็น Bullish นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ ที อี level ของเรา เราสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ตั้ง เอ่อ ตั้ง pending รอได้เลย แบบนี้นะครับ หรือใครจะเอา สอง อาร์ อาร์ ก็รอแถวๆนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ราคาขึ้นไปอีกเราก็ยืดขยายมันออกไปนะครับ อ่ะ ราคาเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ราคาก็ไปต่อนะครับ ตรงนี้ อ่ะ สุดท้ายเห็นไหมครับ ราคากลับมาที่ โอ ที อี level ของเรานะครับ ใครที่สายแบบว่าลืม เอ่อ ลืมออเดอร์อะครับ เข้าแล้วปล่อยทิ้งลืมออเดอร์ไปได้อะ ก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ที พี ที่โครงสร้างเดิมของเรานะครับ หรือใครที่เน้นชัวร์รอ confirm ก็เหมือนเดิมเลยครับ เมื่อราคากลับเข้ามาที่ โอ ที อี level ของเรา ราคาก็เกิด ซี ไอ เอส ดี อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือ level นี้นะครับ เมื่อราคาเนี่ยมีการปิดทะลุขึ้นมานะครับ เราสามารถเข้าไปที่ level นี้ได้นะครับ หรือจะเข้าไปเลยก็ได้นะครับ มันเกินมาหน่อยนึงก็เข้าไปเลยก็ได้นะครับ เผื่อราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ stop loss ที่ low ด้านล่างนี้นะครับ แท่งถัดมาเนี่ยเราก็จะได้เข้าไปแล้วนะครับ stop loss ที่ swing low ที พี ที่ swing high อ่า เห็นไหม ราคาเนี่ยกลับมาอีกรอบนึงนะครับ เห็นไหม พอกลับมาปุ๊บถูกตีกลับขึ้นไปเลยนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่โลภนะ เรา ที พี ที่ สอง อาร์ อาร์ เราก็จะถึงภายในขาเดียวเลยเห็นไหมครับ เนี่ยราคาวิ่งขึ้นมาทีเดียวถึงเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครรอนะครับ ราคา ราคาเนี่ยจะมีการย่อลงมาก่อนเห็นไหม จะมีการ consolidation ก่อน แล้วค่อยพุ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับ จะเก็บมาเลยที่ สอง อาร์ อาร์ ไหมนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ตรงนี้มันคือ โอ ที อี level อันใหม่ของเราถูกไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่เก็บไปตรงนี้ ราคาอาจจะ pull back กลับลงมาที่ โอ ที อี level ของเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งมันก็จะมาโดนหน้าออเดอร์เราอีกรอบหนึ่งอะ เราทนได้ไหมล่ะนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถามใจตัวเองดูนะครับ ว่าราคาเนี่ยถ้ามันกลับมาที่หน้าออเดอร์ของเรา เราจะเสียกำไรไป สอง อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับ สมมุติเราเสี่ยง พัน เหรียญ พัน ดอลลาร์ ราคาวิ่งไปแล้ว สองพัน เราทนได้ไหม ถ้ามันกลับมาที่หน้าทุนเรา สองพัน หายไปเลยกับตาอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ ก็อันนี้ก็ชั่งใจตัวเองดูนะครับทุกคน อ่ะ แล้วราคาก็วิ่งถึงเป้าหมายของเราเรียบร้อยนะครับ สรุปอีกรอบนึงนะครับ สำหรับการใช้ โอ ที อี หรือว่า Optimal Trade Entry โอ ที อี เนี่ยมันเป็นจุดที่ราคาลงมาที่เลเวลนั้น แล้วมันมักจะเด้งแบบแรงๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ Smart Money เขารอเข้ากันนั่นเองนะครับ วิธีการใช้ก็ให้เราหาก่อนอื่นเลยนะ เราต้องดูก่อนว่ามันเป็นเทรนอะไรครับ เป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หา Swing High Swing Low นะครับ แล้วก็ลาก Fibonacci ไปนะครับ เมื่อเราลาก Fibonacci เนี่ยเราก็จะได้ เลเวล ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ โซนโซนเนี้ยคือ โอ ที อี level ของเรานะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ไปโดยที่ pending order ไว้ที่โซนนี้ได้เลยนะครับ หรือจะรอ confirm อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็สามารถทักมาถามหรือว่าพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าอยากให้เป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ